นี่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะ cover เพลง สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ iPor อีกแล้วนะครับอ่าวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์อะไรบางอย่างกับเพื่อนๆนะครับมีช่วงนี้เนี่ยมีเพื่อนๆหลายคนนะครับอยากจะ cover เพลงนะครับลง YouTube นะครับแต่ว่ามีบางส่วนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าหากว่าจะ cover เพลง YouTube เนี่ยจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่จำเป็นในการทำคลิป cover หรือว่าอัด cover ลง YouTube นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากรู้ละสิว่ามีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกของสำคัญอันดับแรกนะครับนั่นก็คือ audio interface นั่นเองอ่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ใช่คอมอ่าทำไมถึงไม่ใช่เครื่องดนตรีทำไมถึงไม่ใช่บาบาบาต้องบอกกันว่าอันนี้เป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆที่ไม่แพ้คอมเลยนะครับนั่นก็คือ audio interface นั่นเองนะครับ audio interface คืออะไรอ่าหลายๆคนสงสัยแน่นอน audio interface หรือว่าเรียกว่า sound card นะครับอ่าเจ้าสิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำหน้าที่ประมวลผลด้านเสียงแทนคอมพิวเตอร์นั่นเองงงละสิงงแน่นอนนะครับหรือพูดพูดง่ายๆคือตรงนี้มันสำคัญมากๆนะครับมันสำคัญยังไงนะก็คือมันทำหน้าที่แปลงสัญญาณเสียงขาเข้านะครับเออมันมันมันจะทำหน้าที่รับสัญญาณเข้า แล้วก็แปลงสัญญาณเสียงไปหาคอมพิวเตอร์นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่แปลงสัญญาณเสียงขาออกจากคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะครับผมก็คือแปลงสัญญาณเสียงจากคอมพิวเตอร์มาสู่ลำโพงนั่นเองนะครับอ่าอันนี้เลยสำคัญมากๆนะครับคือถ้าตอบแบบสั้นๆคือเจ้าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นอุปกรณ์ในการช่วยทำเพลงหรือว่าทำอัดเสียงมากๆเลยนะครับอ่าถ้าหากไม่มีตัวนี้เนี่ยรับรองว่าอาจจะลำบากได้นะครับทีนี้เราไปดูสิ่งสำคัญสิ่งที่สองกันเลยนะครับอย่างที่สองสิ่งสำคัญสิ่งที่สองนะครับนั่นก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะครับผมไมโครโฟนจะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับนั่นคือ dynamic กับคอนเดนเซอร์นะครับอ่าสำหรับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับไมค์ประเภทนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้ในห้องอัดนะครับทำไมถึงใช้ในห้องอัดเพราะว่าโดยธรรมชาติของเขาเนี่ย ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับเขาจะรับเสียงที่ค่อนข้างไวมากๆขอบเขตการรับเสียงเนี่ยไวนะครับจึงทำให้พวกเสียงต่างๆเสียงรอบๆตัวเนี่ยเข้าได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่จุดเด่นของเขาก็คือด้วยด้วยความที่เขาไวต่อเสียงนะครับการเก็บรายละเอียดของเสียงเนี่ยจะดีกว่าไมค์ประเภท dynamic คุณภาพของเสียงจากไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าแต่ว่าจะจะต้องแลกด้วยที่ว่าเขาเนี่ยค่อนข้างไว ต่อเสียงรอบๆนั่นเองนะครับก็วิธีใช้ไมค์ประเภทนี้เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะต้องจะต้องใช้ในห้องที่ค่อนข้างเก็บเสียงแล้วก็จะต้องจำเป็นต้องมีของหรือว่าวัสดุเอาไว้ห่อหุ้มหัวไมค์อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ลดเสียงต่างๆที่จะเข้ามาแทรกนะครับสำหรับไมค์ dynamic นะครับเอ่อถ้าหากว่าไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมันดูจุกจิกวุ่นวายอะไรเสียงก็เข้าโน่นนี่นั่นนะครับไมค์ dynamic ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าคุณภาพเสียงหรือว่ารายละเอียดของเสียงเนี่ยอาจจะลดลดทอนลงไปเพราะเนื่องจากว่าไมค์ dynamic เนี่ยเขาเขตขอบเขตการรับเสียงเนี่ยค่อนข้างจะแคบกว่าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับก็เลยทำให้แบบว่าใช้งานได้ง่ายกว่านะครับหรือว่าใช้งานนอกสถานที่ได้ง่ายกว่านะครับเนื่องจากว่าถ้าหากว่าเนื่องจากการที่มันเนี่ยเขารับเสียงได้ค่อนข้างแคบนะฮะก็เลยทำให้เสียงรอบๆเนี่ยมันเข้าไมค์ได้น้อยกว่านั่นเองก็คือการใช้งานของไมค์ได dynamic เนี่ยค่อนข้างจะใช้ง่ายกว่าไมค์คอนเดนเซอร์แต่ว่าก็แลกมาด้วยคุณภาพเสียงเนี่ยหรือว่ารายรายละเอียดของเสียงเนี่ยอาจจะลดทอนลงไปนะครับอย่างที่สามต่อมานะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยถ้าหากว่าไม่มีนะครับเพื่อนๆจะไม่สามารถเอาเสียงจากเครื่องดนตรีหรือว่าเสียงจากไมโครโฟนของเราได้นั่นก็คือสายแจ็คนั่นเองนะครับอ่า ถ้าไม่มีนี่แย่เลยนะครับ <laughs> อย่างที่สี่และสิ่งสุดท้ายนะครับถ้าไม่มีนี่ทำแทบไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับคอมพิวเตอร์อันนี้เนี่ยจำเป็นต้องลงโปรแกรมอัดเสียงนะครับเพื่อให้เสียงเนี่ยเข้ามารวมกันอยู่ในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับจำเป็นจำเป็นต้องมีโปรแกรมอัดเสียงเอาไว้นะครับอ่าโปรแกรมพวกนี้ก็เช่น Logic สำหรับ Apple นะครับ Cubase Ableton Live Pro Tools เป็นต้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะอัดผ่านโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าทำผ่านโทรศัพท์โทรศัพท์มือถือเนี่ยเพื่อนๆอาจอาจจะต้องจำเป็นต้องหา sound card นะครับที่รองรับการทำงานร่วมกับโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีหลากหลายเจ้าให้เพื่อนๆได้เลือกส่วนแอปที่นิยมใช้ในการอัดเสียงในมือถือถ้าเป็นในส่วนของ iPhone กับ iPad ก็คือ GarageBand นั่นเองนะครับแต่สองแต่ของ Android นี่ผม ผมไม่ทราบจริงๆนะครับอ่าต่อมานะครับนั่นก็คือหูฟังนั่นเองนะครับหูฟังหูฟังอ่า หูฟังนี้เนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือเอาไว้ตอนที่เราอัดเสียงเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้หูฟังเพื่อที่จะฟังเสียงร้องของเราหรือว่าเสียงดนตรีที่เราอัดเอาไว้ก่อนหน้านะครับเวลาเราร้องหรือว่าเวลาเราเล่นเนี่ยจะได้เล่นได้ตรงตามที่เราอัดเอาไว้นะครับโอเคเสร็จไปแล้วนะครับกับอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำ cover ลง YouTube นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับอีกเออผมเกือบลืมพูดไปอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากอัดคลิปตัวเองนะครับนั่นก็คือกล้อง นั่นเองนะครับ กล้องถ่ายรูปหรือว่ากล้องวิดีโอ หรือว่ากล้องอะไรก็ได้นะครับ มือถือก็ได้นะครับ ในการอัดคลิปเราเวลาเล่นนั่นเองนะครับ ก็สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือกล้องกล้องนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีกล้องเราก็จะไม่สามารถทำคลิปลง YouTube ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับกับอุปกรณ์จำเป็นในการทำคลิป cover หรือว่าในการอัดเสียง cover ลง YouTube เท่าที่ผมนึกออกนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังสงสัยว่า อยากจะอัดเพลง cover อยากจะทำคลิป cover ลง YouTube ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้อะไรกลับไปนะครับ ก็สรุปเลยอุปกรณ์ที่จำเป็นในการทำคลิป cover หรือว่าอัด cover ลง YouTube ก็มี หนึ่ง Sound Card หรือว่า Audio Interface นั่นเองนะครับ สอง คือไมค์อ่าไมค์อันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ทั้งไมค์ Dynamic หรือว่า Condenser ก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบแบบไหนนะครับ แต่ผมขอแนะนำให้ถ้าหากว่าต้องการเสียงที่มีคุณภาพที่ดีขึ้นก็แนะนำเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับอ่าสามสามก็คือสายแจ็คนั่นเองนะครับ สายแจ็คถ้าไม่มีก็ไม่สามารถนำสัญญาณเสียงจากไมค์หรือว่าจากเครื่องดนตรีไปสู่คอมพิวเตอร์ได้นะครับสี่นะครับนั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีคอมแล้วก็ไม่มีเราก็อาจจะไม่มีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการตัดต่อเสียงนะครับ หรือว่ารวมเสียงนะฮะห้าก็คือหูฟังนั่นเอง ถ้าไม่มีหูฟังนะครับ ก็ให้ใช้เป็นหูฟัง iPhone ก็ได้นะครับทำไมถึงต้องมีหูฟังก็เพราะว่าเอาไว้ฟังเสียงเครื่องดนตรีที่เราได้อัดไปไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ร้องหรือว่าอัดเสียงตามที่เรากำหนดเอาไว้นะครับอ่ะต่อมาก็คือกล้องนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีกล้อง เราก็ทำคลิปไม่ได้ใช่ไหมฮะในนี้เนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีกล้องก็สามารถใช้ในส่วนของโทรศัพท์ได้เหมือนกันนะครับ ตามที่เรามีเลยนะครับ ก็ขอให้สนุกกับการทำวิดีโอ cover หรือว่าทำคลิป cover ลง YouTube นะครับอ่าวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบาย